โอ้โห ปุ๊กปิ๊กดูอะไรนี่สิ
อะไรอีกแล้วนุช
มีร้านตุ๊กตาเปิดใหม่ข้างๆบ้านเราด้วยนะ
แฮะ
เฮ้ย สวยอะตุ๊กตา Poppy Playtime แล้วก็มีตุ๊กตา Huggy Wuggy ด้วยล่ะ
โอ้ยผีเสื้อหน้าตะปบเล่นจังเลย
นี่นายได้ฟังฉันบ้างหรือเปล่าเนี่ย
ผีเสื้อผีเสื้อ
อะไรอะไรก็ผีเสื้อผีเสื้ออยู่นั่นแหละ โอ้โห นี่มาดูอะไรนี่เร็ว โอ้โหสวย ปุ๊กปิ๊กสวย
อะไรอะนุชเรากำลังจะจับผีเสื้ออยู่อ่ะ
เฮ้ย เอาอย่างนี้ดีกว่า ฉันนะอยากจะได้ตุ๊กตาป๊อปปี้ แล้วก็ตุ๊กตาฮักกี้แบบนี้บ้างอะ
เอ้า ก็ซื้อดิซื้อ
ซื้อเหรอ แต่แบบว่าราคาแพงเกินไปอ่ะ ฉันตังเก็บไม่พอดิ
มายืมพี่เอกกันไป
ยืมพี่เอกเหรอ
อ่ะ
ความคิดดีเนาะ <laughs> แล้ววันนี้พี่เอกเขาจะอยู่บ้านหรือเปล่าอ่ะปุ๊กปิ๊ก
มีวันไหนไม่อยู่มั่งอะ
นายก็พูดอย่างนี้ทุกวันเลยเดินเร็วๆหน่อยได้ไหมเนี่ย
ก็ไปก็เห็นอยู่ทุกวันน่ะ
มาเร็วๆมาเร็วๆโอ้โหชุดสวยชุดสวยตุ๊กตาน่ารักตุ๊กตาน่ารักมาเร็วๆหน่อยสิปุ๊กปิ๊ก
อ๋อผีเสื้อบินหนีไปแล้วอ่ะ
มาเร็วๆเข้าเดี๋ยวค่อยพาจับผีเสื้อคราวหน้าก็แล้วกัน พี่เอก พี่เอก
เฮ้อ
ทำอะไรอะ
โอ้กำลังเครียดบิตคอยร่วง
อะไรล่วงๆนะ
บิตคอยร่วง
ทำไมอะมันเป็นอะไรอะ
มันราคามันตกแบบตกพรวดเลย
ตกพรวดเลยเหรอ
เออ
อุ้ยอย่างนี้ก็แย่สิ
ก็แย่นะสิดูสิ
แล้วจะทำยังไงอะ
ตกลงมาทีนึงครึ่งนึงเลยอ่ะ
แล้วจะทำยังไงต่ออะ
เออ
ไม่ต้องร้องไห้ไม่ต้องร้องไห้โอเอโอเอ
ไม่รู้ ไม่ได้ร้องไห้แค่เสียดาย
เสียดาย
ใช่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวหาเอาใหม่
หาเอาใหม่อะไรพี่เอกเสียดายเพราะว่าพี่เอกยังไม่ได้ซื้อ
อ้าวโถเอ้ย <laughs> แล้วพูดทำไม
เอาเห็นมันร่วงไง
พี่เอก
ว่าไงอ่ะ
คือว่า
ฮะ มีอะไรอีกแล้วเนี่ย
มีร้านตุ๊กตาเปิดใหม่แถวเนี้ย
อ้าวดีแล้วนี่เราจะไปแสดงความยินดีกับเขาเหรอ
พี่ฝนอยากได้อ่ะ
อยากได้ร้านตุ๊กตา
ไม่ใช่อยากได้ตุ๊กตา
ตุ๊กตาอะไรอีกอ่ะ
ตุ๊กตาป๊อปปี้แล้วก็ตุ๊กตาฮักกี้
ตุ๊กตาป๊อปปี้กับตุ๊กตาฮักกี้
ใช่ใช่ใช่ซื้อให้หน่อยจิ
โบ บู เราไปตรงอื่นกันดีกว่า
เฮ้ย ซื้อให้หน่อยซื้อให้หน่อย
ซื้อทำไมอ่ะเราทำเองก็ได้
ทำเองอีกแล้วเหรอ
เออ
ก็ได้ก็ได้งั้นเดี๋ยวพี่ฝนกลับไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วพี่เอกจะเป็นป๊อปปี้ให้พี่ฝนใช่หรือเปล่าวะ
พี่เอกเป็นป๊อปปี้ไม่ได้หรอกพี่เอกเป็นผู้ชายเป็นฮักกี้แทนละกัน
ใช่เนาะงั้นเดี๋ยวพี่ฝนเป็นป๊อปปี้พี่เอกเป็นฮักกี้แล้วเรามากลายร่างเป็นตุ๊กตากันนะ
อ่ะงั้นเดี๋ยวพี่เอกไปแต่งตัวแป๊บ อันแรกก็ต้องใส่ชุดนักมวยอย่างนี้ใช่ไหม เฮ้ย อยากได้อะไรแปลกๆแล้ว เอาละ เดี๋ยวไปหาพี่ฝนดีกว่า เฮ้ย ก่อนอื่นจะต้องใส่อะไรนะ หมวกปาร์ตี้ ถูกต้อง ถูกต้อง จำได้ละ จากนั้นก็กลับด้านมัน กลับด้านมัน กลับด้านมัน แล้วก็ เอาสีคว้า <laughs> เอาสีคว้าใช่ไหม สีคว้า สีฟ้านั่นแหละใส่เข้าไป แล้วก็เปลี่ยนให้ตัวเราเป็นสีด้านๆก่อนแล้วกันเนาะ เอาแบบนี้แล้วกัน เฮ้ย อันนี้ก็ดีเหมือนกันนะ อันนี้ก็ใช้ได้ มองเห็นชัดดี ตกลงเอาอันนี้แหละ เสร็จแล้วก็ โอเคไป แล้วก็ตรงนี้ทำอะไรได้อีกเนี่ย ปรับ หมุนขึ้นมา ใช้ได้ เรียบร้อยแล้ว ติดตากับปาก โบ้นำทางด้วยฉันมองไม่เห็น
พี่เอกแต่งตัวเสร็จแล้วเหรอ
รออยู่ข้างนอกเนี่ย
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะพี่ฝนขอเปลี่ยนทรงผมก่อน ป๊อปปี้เขาจะต้องใส่ทรงผมแบบนี้อ่ะ แล้วก็ผมสีแดงจำได้แล้ว เปลี่ยนเสื้อผ้านิดนึงดีกว่า ต้องใส่ชุด ชุดหาไม่เจอ นี่ไงเจอแล้ว แล้วเราก็จะสามารถเปลี่ยนสีได้ป๊อปปี้เขาใส่สีฟ้าแล้วก็มีโบสีน้ำเงินใช่ไหมเอ่ย น่าจะใช่ละมั้ง เดี๋ยวแต่งตัวไปก่อน นี่แบบนี้สวยแล้วล่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะ ดูเหมือนว่าดวงตาของป๊อปปี้เขา จะเป็นออก สีเขียว ได้แล้วล่ะ สวยแน่นอน ปุ๊กปิ๊ก
นายนุช
ฉันแต่งตัวสวยยังอ่ะ
ทำไมหัวมันแปลกๆอ่ะ เราว่ามันไม่ใช่แบบนี้นะ
หัวแปลกๆเหรอ
มันไม่มีหัวข้างบนอะ คาดๆอะไรเนี่ย
เนี่ยเหรอ งั้นเดี๋ยวฉัน เอาออกก่อนก็แล้วกัน เหมือนหรือยังอะ
ก็คือแล้วอะนะ จะปรับอะไรก็ปรับตอนนี้เลยละกัน เดี๋ยวออกไปพี่เอกขอรอนานเขาจะบ่นเอา
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งป๊อปปี้เขาจะแบบตัวแบบขาวๆแล้วก็มีโบสีฟ้าใช่ไหมอะเดี๋ยววันนี้ฉันจะแต่งให้เหมือนเลยล่ะปุ๊กปิ๊ก ตอนนี้เราปรับตัวเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวฉันขอเปลี่ยนสีผมกลับให้กลายเป็นสีแดงแล้วก็เปลี่ยนสีชุดนี้ โบสีน้ำเงิน อยู่ไหนเอ่ย อันนี้ได้หรือเปล่าได้แล้วล่ะปุ๊กปิ๊ก
เอาอันเนี้ยเหรอ
ใช่ใช่ใช่ฉันสวยไหม
เออ
เดี๋ยวขอเปลี่ยนหน้าตานิดนึงก่อนนะนี่ไงโอ้โห สวยจริงๆเลย
แล้วไงต่อเนี่ย
ไม่รู้ดิ
เอ้า
แล้วพี่เอกเขาแต่งตัวเสร็จหรือยังก็ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้ยเขาแค่เอาสีทาตัวก็เสร็จ
จริงเหรอเอาสีทาตัวเสร็จแล้วเหรอ
อ่า
งั้นเดี๋ยวเราออกไปรอพี่เอกข้างนอกกันดีกว่าเนาะ
เอองั้นว่าเขามารอเรานานแล้วแหละนุชนะ
เอาเหรอ ไหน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 มารอนานแล้วเหรออ่ะไหนอะ
อ้าวเมื่อกี้ยังได้ยินเสียงอยู่เลยเขาอยู่ตรงไหนเนี่ย
พี่เอก
โอ้ยกำลังไปแป๊บหนึ่ง
มาได้แล้วพี่ฝนแต่งตัวเสร็จแล้ว
อ๋อพี่เอกวิ่งออกมาตากแดดอยู่สียังไม่ค่อยแห้ง
สียังไม่ค่อยแห้งเหรอ
ใช่ตากแดดมาเนี่ย
โอ้โห ตกใจหมดเลย
ตกใจ ตกใจทำไมอ่ะ
อุ้ยหน้าตาเหมือนเกินไป
ดูปากสิปากกระจับมาเลยเห็นไหม
แล้วยังไงต่ออ่ะพี่ฝนอยากได้ตุ๊กตานะไม่ได้แต่งคอสเพลย์
แล้วยังไงต่อถ้าพี่ฝนไม่เอาคอสเพย์จะเอาตุ๊กตาก็ต้องทำให้ตัวเล็กๆเหมือนตุ๊กตาไง
ตัวเล็กๆหรอ
ใช่แล้ว
ทำยากหรือเปล่า
ไม่ยากนะปกติแล้วเราก็เอาเบาะออกมา
เบาะอะไรอะ
เรียกว่าเสื่อแล้วกันนะอันเล็กนิดเดียวเอาเบาะรองนั่งหรือเสื่อนี่ออกมาเอาตรงไหนดี
เบาะรองนั่ง
เอาแถวนี้แล้วกันนะตากแดดพอดีเลยได้วิตามินดี
ตากแดดตรงนี้ด้วยเหรอ
อ่ะ
ทำไมต้องตากแดดอ่ะ
เอาก็พี่เอกตัวยังไม่แห้ง
ใช้สีอะไรทามันเลยสีทาบ้านเหรอ
<laughs> ใช่ใช้สีแบบทาบ้านสีทาภายนอกด้วยทนนาน
อ่ะเดี๋ยวเมื่อกี้พี่เอกบอกว่าอะไรนะทำตัวให้เล็กๆลงเหรอ
ใช่
ต้องเอาเบาะออกมาใช่หรือเปล่า
เนี่ยเบาะรองนั่งอ่ะ
อ๋อเบาะรองนั่งอันเนี้ยนะ
เออ
อย่างนี้ก็ต้องเอาออกมาสองอันนะจิ
ใช่เอาซาบาจอนออกมา
งั้นเดี๋ยวพี่เอกนั่งเบาะอันนี้นะเดี๋ยวพี่ฝนนั่งอันนี้ก็แล้วกัน
เราก็นั่งคนละอันน่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงจะนั่งแล้วนะฮึบ นั่งแล้วพี่เอกก็นั่งจิ
กำลังเล็งอยู่ว่าจะนั่งยังไงดี
แล้วไงต่ออ่ะ
ปรับขนาดตัวเราลงไปจี
ปรับขนาดตัว อ๋องั้นเราก็ต้องมาที่ไอ้เจ้าเบาะอันนี้ใช่หรือเปล่า
เราก็ต้องจิ้มเบาะเราอ่ะ
จิ้มเบาะที่เรานั่งใช่เปล่าเดี๋ยวพี่ฝนปรับพี่เอกก่อนดีกว่า สเกลอยู่ตรงไหนอะหาไม่เจอ
เลื่อนลงไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เจอ
เอานี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเฮ้ยเล็กลงเล็กลงเล็กลงแล้วอ่ะ
เฮ้ยเราเอาซะเล็กเลย
เอาก็เราเป็นตุ๊กตา นี่ไงเล็กแล้วเดี๋ยวพี่ฝนจะเป็นเพื่อนปรับตัวเล็กเป็นเพื่อน
อือหือ
นี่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 ปรับตัวเล็กไปแล้วอ่ะ
แล้วไงอ่ะเนี่ยคราวเนี้ยมันเล็กขนาดนี้เราจะคุยกันรู้เรื่องได้ไงอ่ะ
รู้เรื่องสิรู้เรื่องรู้เรื่องอยู่แล้วนี่ไงแต่แบบว่าตอนนี้เราตัวเล็กกว่าโบกับปุ๊กปิ๊กแล้วอ่ะ
แล้วทำไงดีอ่ะตอนเนี้ย
เอาก็ไม่รู้ดิทำไงต่อดีอะ แล้วเราจะคืนร่างเดิมได้หรือเปล่าอะ
เราก็กลับมานั่งที่เบาะเหมือนเดิมแล้วก็ขยายคืนน่ะว่าแต่ว่าตอนนี้อ่ะ
เอางั้นเหรอ อะไรอะ
เสียงเราจะเบาลงมากจนคนอื่นฟังไม่รู้เรื่องไงดิ
ฟังรู้เรื่องดิปุ๊กปิ๊กนายฟังฉันรู้เรื่องหรือเปล่า
อะไรนั้นนุช
นายได้ยินเสียงฉันไหม
เสียงยังกับแมลงวันเลย
ก็ฉันตัวเล็กนี่นา
เฮ้ยเดี๋ยว พี่พาหนูกลับบ้านนะแล้วระหว่างทางอ่ะค่อยไปดูกันตุ๊กตามันแพงอ่ะหนู
อ๋อหนูอยากได้ตุ๊กตาหนูอยากได้ตุ๊กตาป๊อปปี้ฮักกี้อะค่ะ
มันเพิ่งออกใหม่ราคามันแพงเดี๋ยวพี่เก็บตังค์ซื้อให้นะ
เมื่อกี้ได้ยินเสียงอะไรปิ๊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  เฮ้ย เดี๋ยวนะพี่จ๋า
เฮ้ย
นั่นตุ๊กตาที่หนูอยากได้
อ้าวของใครเขาล่ะ
ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเดินไปดูก่อนดีกว่าเขาอาจจะแบบไม่อยากได้แล้วมั้ง
งั้นลองเข้าไปดูเฉยๆก็ได้มั้ง แล้วถ้าเจ้าของเขามาก็ค่อยเอาคืนเขาเนาะ
เข้าไปดูเหรอ ก็ได้ก็ได้โอ้โห ดูสิ ตุ๊กตาป๊อปปี้กับตุ๊กตาฮักกี้น่ารักจังเลยเอาเจ้าเหมียวกับน้องหมามาทำอะไรตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวขออุ้มตุ๊กตาหน่อยได้ไหมเอ่ย
บู
โอ้โหพี่ดูสิเหมือนของจริงแท้ๆเลยอะ
เออรู้สึกว่าตุ๊กตาจะทำออกมาดีแต่ขนาดใหญ่ไปหน่อยนะ
ไม่ใหญ่เท่าไหร่หรอกแบบนี้เหมือนกับของจริงตัวเท่าๆพวกเราเลยนะ
สวยนะพี่ฝน พี่ฝน
ทำไงดีอะพี่เอก
ทำ
ทำไง
ไมเราขยับตัวไม่ได้อะ
เราก็ขยับตัวไม่ได้พี่ฝนขยับตัวไม่ได้เหมือนกัน เฮ้ยพี่เอก
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยพี่เอกพี่เอก
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วเราคุยกันได้อยู่สองคนเท่านั้นเหรอ
พี่เอกได้ยินเสียงพี่ฝนอยู่ใช่หรือเปล่า
ใช่แต่ว่าขยับไม่ได้
โบ ปุ๊กปิ๊กได้ยินเสียงเราไหม โบปุ๊กปิ๊ก
น่าจะไม่ได้ยินซะแล้วแหละทำยังไงดี
อ๋อทำยังไงดีอะพี่เอกแล้วทำไมเรากลายเป็นตุ๊กตาแบบนี้อะ
ไม่รู้แต่ความซวยเริ่มมาเยือนละรู้สึกว่าทางไม่ค่อยดีแล้วคันนี้
โอ๊ยพี่เอกพี่ฝนขยับอะไรไม่ได้เลยอะ
ใช่เราขยับไม่ได้อะกระพริบตายังไม่ได้เลยตอนเนี้ย
โบ โบ ปุ๊กปิ๊กช่วยเราด้วยโบ ปุ๊กปิ๊ก ไม่ได้ยินเหรอ ปุ๊กปิ๊ก พี่เอกนี่เรากลายร่างเป็นตุ๊กตาแล้วเหรอ
พี่เอกว่าไม่น่ารอดแหละเป็นตุ๊กตา 100% แล้ว
แล้วเราจะทำยังไงกันดี ไม่ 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 พี่จ๋า ดูเหมือนว่าตุ๊กตาเขาน่ารักมากเลยอ่ะเขาอยากจะกลับบ้านไปกับเราแล้วอ่ะ
เหรอจะดีเหรอถ้าเราเอากลับไปอ่ะแล้วเดี๋ยวถ้าเจ้าของเขาออกมาไม่เจอเขาจะเสียใจเอานะ
เขาคงทิ้งแล้วเหรอมั้งงั้นพวกเราเอากลับบ้านกันเถอะพี่จ๋า
แต่แถวนี้ก็ไม่มีใครเลยนะมีแค่หมากับแมวสองตัวเอาเป็นว่า เราเอากลับไปก่อนแล้วกัน